คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงทายาทโดยธรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 1629 ลำดับที่ 1 นะ ก็คือผู้สืบสันดานนะคะ แต่จะขอเน้นในเรื่องของบุตร บุตรประเภทใดบ้างที่มีสิทธิ์รับมรดกนะคะ อันดับที่ 1 เลยคือ ถ้าบิดามารดาสมรสกันนะคะ กรณีนี้บุตรที่เกิดขึ้น ย่อมเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วเนาะ แต่จะมีกรณีที่ 2 เป็นกรณีที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ กรณีนี้บิดาจะต้องจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ บุตรจึงจะมีสิทธิ์รับมรดกหากบิดาถึงแก่กรรมเนาะเขาเรียกว่าบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะ กรณีที่ 3 เขาเรียกว่าบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้ว กรณีนี้นะคะจะเป็นบุตรประเภทที่สามารถรับมรดกได้เท่านั้นเนาะจะไม่เกิดสิทธิหน้าที่ระหว่างบิดากับบุตรตามบับ 5 ก็คือเกี่ยวกับหน้าที่ของครอบครัวนะคะ กรณีเช่นนี้คือการรับรองโดยพฤตินัยเนาะเช่นให้ใช้นามสกุลหรือว่าไปบอกกับคนทั่วไปว่าคนนี้เป็นบุตรนะ อันดับต่อไปก็คือ บุตรบุญธรรม บุตรบุญธรรมที่จดทะเบียนถูกต้องรับรองบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะ บุตรบุญธรรมก็จะมีสิทธิ์รับมรดกกรณีผู้รับบุตรบุญธรรมเสียชีวิตเนาะแต่ กรณีบุตรบุญธรรมเสียชีวิตเนี่ย ผู้ที่จดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมไม่มีสิทธิ์รับมรดกของบุตรบุญธรรมนะคะ